เอาใจกันหันไปหน้าจอดับเขาเป็นยัง
อ่า
ออกมาออกมาเลยออกมาเลย ขยับเลยขยับเลยขยับเลย แตะไปแตะไปหักเข้าไปหักเข้าไป ครับครับครับ
เอาพาลูกพาหลานมามวนเข้า
ไปได้
ให้มันพบปะกันบ่อยๆนะครับ เป็นเรื่องที่ดี
ในในในดึงไปใน
นะครับลูกหลานห่างไกลยาเสพติดนะครับห่างไกล เรื่องอบายมุขทั้งหลายทั้งปวงนะครับใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ก็คือการเล่นกีฬาดีที่สุด นะครับ
ถึงก่อนถึงก่อน
การเล่นกีฬาก็คือให้รู้จัก ให้อภัยให้รู้จักแพ้ รู้จักชนะรู้จักแพ้ให้อภัยนะครับรู้จักพัฒนาตัวเองมีระเบียบวินัย ในเบื้องต้นก็คือต้องมีระเบียบนะครับสำหรับนักกีฬา
เร็ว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 ออกมา ออกมาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย corner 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 ซ้าย corner ซ้ายดึงมาเมดึงไป ยิง เนี่ยยิงเตะเตะเตะก่อน
อ่าตอนนี้เอเมงบุกหนักเลยนะครับ เอเมงครับ เบอร์สิบห้านะครับ
ครับหน้าจอดับแล้วครับ
ตาตาไปตา
เบอร์สามสิบ พี ดีอาร์นะครับ
เพื่อนครับกล้องดับครับ
ไม่เป็นไรมันมันมันติดอยู่ลูกแค่มันหน้าจอดับแล้วก็แตะแตะ
เตะทิ้งไป
ขึ้นไหม ไม่เป็นไร
เดี๋ยวรอมันก่อน
แตะสองครั้งก็ได้ขึ้นไหม
สวย
เฮ้ยอย่ามือตัวหลังอ่ะตัวหลังดูดีดูตำแหน่งดีๆตามไปตาตามไปคิดตัวเลย
กติกาเราก็คือเปลี่ยนตัวได้ตลอดนะครับ
เดินเดินเดิน
ดูจังหวะการเปลี่ยนตัวนะครับ
สวย ดีดี
แสนทุ่มแสนดึงไปดึงไป
อืมบังเสีย
เพิ่มดึงไปเพิ่ม
บังเสีย นั่นดี
ไหนไหนขอบอล
อย่าพูดเสียง
ไหนอ่ะ
ไปไหน สวย ไปเลยไปเลยไปเลย
แสนแสนทุ่มแสนทุ่ม ไหนไหนไหน แสน วิ่งหาบอลวิ่งหาบอล บังเอาบังเอาบังเอาไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นบังเอาบังเอา
ฟ้าบางกอกนั่น
ยิงออกไปออกไปเลย ยิงก่อนยิงก่อนวิ่งหาบอลไม่จังหวะนี้ไหม ตาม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 ตัวกลางด้วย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  เฮ้ยไหนทำไมวิ่งหาบอลน่ะ บีบเลยบีบเลยบีบเลยเอาเพ่เพ่ถอยดูตัวดูตัว บีบเลยไหนบีบเลยบีบเลย มาเร็ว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 เมเร็วเร็วเม
ฟ้าบัง โหอย่าบัง ไม่ได้บังตอน
ข้ามหัวไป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  เพิ่มดึงไปเพิ่มดึงไป
ดูเด้งได้ทุ่มนะครับ เอ็นได้ยิง เกือบเป็นประตูนะครับ
เอาไหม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 ตัวหลังตัวหลังตัวหลัง
ออกหลังไป
ตาตาดูตัวนี้ ไม่ตกไม่ตก
สวย
ตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหนเอาบอลออกมาห่างอีกไม่ตกนะไม่ตกไม่ตกไปไปไป ทัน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 
พี่ว่าหูคอแหงแหงบางแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพราะว่ามันอันนี้
ชิดตัวเลยชิดตัวเลย แสนดึงขึ้นมาเลยแสนขึ้นมาชิดตัวไว้เลย เห็นไหม
เอ้า เข้ามือผู้รักษาประตู
แสนถอยแสนถอยอีกแสนอย่าห่างอย่าห่างมาก
นะครับ
ไปไปไป
ไอเด่นไป
แสนอย่าห่างมากเวลารับอย่าห่างมากดิออกเลย ออกเร็วดิ โอ้ วิ่งหาบอลอีกครับพักบอลมา ไป ไอเดนให้มันเร็วกว่านี้หน่อยเขาดักได้แล้ว เร็ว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  ขยับหน่อยขยับหน่อย อย่าใกล้มากเมะอย่าใกล้มากถอยมาห่างอีก ไม่ตกไม่ตก ไปเลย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  ตาตาทุ่มเองทุ่มเองทุ่มเองตา ตาทุ่มเอง
บางกองบางกอง
ไหนดึงไปเลยหาที่ว่างดิ
ไม่วันนี้ มันก็สีบางกอง
ไอ้ปื้มไอ้ปื้มไอ้ปื้มไอ้ ขึ้นมาขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
แชร์แล้วเขา
แสนนี่แม่ว่างว่างไหมเร็วดิ โอ้ยตายบอกมาตก
เขาเจ็บอยู่เลย
เร็ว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 เข้ามา support กลางกลาง ชี้ไปชี้ไปสุดเส้นสุดเส้น วิ่งหาบอลวิ่งหาบอลหลังมาหลังมา
เกือบเป็นประตูนะครับแถวแรก อ้าวเบอร์แปดนะครับเมื่อกี้
ไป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  แสนเร็วแสน เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว ตะตะเมะเล่นไปไปไป ไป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  ตาตาเล่นเมะเข้าไปเมะเข้าไป
ทีมบัวขาวนะครับ เอฟ ซี ส่งรายชื่อเรียบร้อยนะครับ ที่ยังไม่ส่งรายชื่อก็น่าจะมีชาเขียว เอฟ ซี นะครับไลออนคิง นะครับบราซิลนะครับคุยกันนะครับขอพักหวานเย็น สี่ห้าทีมนะครับที่ยังไม่ได้ส่งรายชื่อนะครับอาจจะเดินทางมาไม่ถึง
แสนแสน เปลี่ยนเปลี่ยนให้มันแน่นเปลี่ยนมาฝั่งนี้เลย ไหนดูบุ้ยเบอร์สิบเอ็ดนะไหน เมฆขึ้นไป ไหนลงตามไปไหนตามไป ไหนตามไป ขึ้นมาไหมไหน
มามาลูกไหนข้างหน้าก็นั่งได้เลย
ไหนไม่ต้องลงตามขนาดนั้นรอพื้นที่เลยเวลาสวนแล้วใครจะเล่นเรา
คู่ต่อไปนะครับก็จะเป็น
กำแพงกำแพงเมฆกำแพง
อนุสรณ์อะคาเดมี่นะครับพระอาจารย์สั่งลุยนะครับ ยูสิบสอง
ตาตากำแพงตา
เตรียมตัวไว้เลยนะครับ อนุสรณ์อะคาเดมี่มาแล้วนะครับพระอาจารย์สั่งลุยมาถึงแล้ว
เพิ่มเพิ่ม นู่น
นะครับรุ่น ยู สิบสอง คู่ต่อหลังจากนี้ไปนะครับ ครึ่งและครึ่งเดียวนะครับสิบห้านาทีนะครับรอบแรก
ดูคนดูคนดูคน ท็อปไม่ต้องลงท็อปขึ้นมา ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยยืนนี่
ทีมไหนมาถึงแล้วก็หาที่นั่งเลยนะลูก จับจองเลยหาที่นั่ง นะครับ ดูแลทรัพย์สินด้วยนะ โทรศัพท์ เครื่องของสำคัญสำคัญ
เปลี่ยนมาเลย ออกมานี่ไหม วิ่งเลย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  เอาเข้าบอลหน่อยเป็นไร ท็อปจะเดินตามหลังเขาทำไมวิ่งเข้าช่วยเพื่อนหน่อยดีถ้าขี้เกียจก็ออกมา
เมื่อคืนก็เป็นฟุตบอลการกุศลนะครับจบประมาณเกือบห้าทุ่มนะครับสิบหกทีม
เดินเดิน
รุ่นประชาชนทั่วไป เมื่อวานก็แดดร้อนนะครับ วันนี้ยังมีลมนะครับเมื่อวานไม่มีลมเลย นะครับ
แต่วิ่งเลยเตะวิ่งดิ บีบเลยบีบเลยบีบเลย
วันนี้พยายามจะ
ยิงยิง
เล่นให้ต่อเนื่องเลยนะครับไม่อยากให้มันมืดค่ำ นะครับลูกหลานทางไกลจะได้เดินทางสะดวก
ไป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 
พยายามกระชับเวลานะครับเพราะกรรมการเรามีครบทีมนะครับมีสับเปลี่ยนตลอดเวลา
ที่ที่ว่างเลยนายที่ว่างเลย
ขอให้นักกีฬาเราพร้อม
ชิดตัวดีอย่าห่างนี่เวลาเล่นน่ะ เดินเดิน ไหนแสนเวลาเคลียร์เคลียร์ขึ้นมาข้างหน้าได้ไหม ดูตัววิ่งเขาหน่อยเฮ้ย
ยูสิบสองนะครับเกิดปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับรุ่นยูสิบสี่นะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ
เร็ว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 
โอ้
บีบบีบเร็ว
ยิง ออกนอกกรอบไปนะครับ
แนวไม่ได้
เก่งกว่านั้นหน่อยไปเอาก็ได้ลูกนี้ไหลมาแล้ว
แต่ทีนั้น ได้เตะ นะครับได้ยิงนะครับ
บีบเร็วบีบเร็วแม่ เร็ววิ่งหาบอล ออกบอลออกบอลออกบอล ออกมาออกมา เอาดีๆกว่านั้นหน่อยเอาดีๆดูดูดูอย่าขอจะขอโทษดูเขานุ่น ตามไม่ชิดอย่าห่างอย่าห่าง เดินเดินเดิน ออกบอล เอ้ยอย่ากลัวบอลวิ่งหาเลย ไอ้ท็อปมาท็อป หามาเร็วเร็ววิ่ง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  หาโอกาสยิงให้ได้แล้วเว้ย
ตั้งน้ำไหมวะเนี่ย มาห้อง
ขอบคุณครับ
หาพี่ตัวนั้นเนี้ย
อันนี้เป็นของบ้านนา เอฟ ซี สิบสองคนนะครับใส่ชื่อสิบสองคนไม่เป็นไรครับ
เร็ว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 ตัวตาตัวตาเร็วตาตาตาเติมเร็ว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 
เปลี่ยนได้ตลอดเวลา นะครับอยากให้เด็กๆพบปะกันทุกคนนะครับ
ไอ้ผาอะไรไอ้ผาอะไรไอ้ผา มีรอแล้วมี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 รอแล้วบอลมี บังเอาบังเอา ไปเองไปเองไปเองใจใจ
คิดตัวแหมไอ้เปิ้ม
ไม่ตกไม่ตกเร็ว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 บีบบีบ
โอ้
กลางมากลางมาแล้ววิ่งวิ่งไอ้บอล เร็ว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 
ขอบอลแหม
มีขอบอลนี่เม
ใกล้หมดเวลาแล้ว
เติม
อ้าวได้ฟาวล์นะครับ
ครับ ครับ
เมเมไอไอไอพามาก่อนพามานี่เร็ว
อีเม้งได้ฟาวล์นะครับจากมุมด้านขวา
ท็อปท็อปยืนท็อปยืน
รู้สึกไฟไม่เป็น
เฮ้ยเฮ้ย
หน้าประตูเลย
ปื้มปื้มปื้ม ปื้ม ไหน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 ดึงไปนู่นนะ ไอ้ไหนนะไอ้ไหนไอ้ไหนไหนแล้วไหนไหนวิ่งไปไหนวิ่งไป
เอาเอา
ถอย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 
นะครับ เกือบเป็นประตูนะครับ
แขนแขนอย่าห่าง ชิดอย่าห่าง เร็วเร็วเร็วออกมานี่ง่ายง่ายง่ายอย่ามั่วนี่นู่นไป ไปไปถอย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 ก่อนถอยก่อนถอยก่อน
อืม ใช่
เอาบีเอาบีเอาบีเอา ถอยถอยอีกถอยอีก
ยิน
เดิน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 
ขี่ไปเมื่อกี้
ตามตามตามเฮ้ย ไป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 เองไปเองไปเองไปเอง
เอาเกือบเป็นประตูนะครับลูกนี้สุดสวยนะครับ
พับพับพับ พับ พับพับ พับ
มีประตูอยู่ตรงถูกที่ถูกเวลา
ไอแซมบอกไม่ถูก
ไหนดึงไปเสาแรกหน่อยไหนดึงไปเสาแรกหน่อย ไหนเดี๋ยวไหนดึงไปเสาแรกเลยไหน
สิบสี่นาทีเอาไปตอนแรกเจอขาสั้นแต่ตื่น สนาม
ให้เห็นทางไป
ตอนนี้อีเม้งบุกหนักเลยนะครับ อยู่หน้าประตู ของ พี ที อาร์ เลย พี ที อาร์ เข้าไปแล้วบุกเดียวเข้าไป
เฮ้ยเร็ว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  แสนรีบลงแสนรีบลงรีบลง
ยังไม่ได้นะครับไม่ได้ หมดเวลานะครับ กรรมการบอกหมดเวลา
ท่านไปชิ
ศูนย์ศูนย์นะครับยังทำประตูกันไม่ได้นะครับสำหรับ พี ที อาร์ กับอีมี่ นะครับแล้วก็อีเม้งนะครับ